เปิดชีวิตไอซ์อภิษฎาอุ้มท้องลูกคนแรกในต่างแดน เมินดราม่าไอซ์อภิษฎายิ้มหวานลุยช้อปปิ้งเตรียมดินเนอร์ ออกมาเคลื่อนไหวล่าสุดอีกครั้งสำหรับว่าที่คุณแม่ป้ายแดงอย่างไอซ์อภิษฎาเครือคงคา หลังออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังมีเบบีตัวน้อยกับสามีชาวฝรั่งเศส แถมยังขออุบไม่เปิดเผยโฉมหน้าของสามีในสื่อโซเชียล เพราะอยากจะให้ความเป็นส่วนตัว ซึ่งด้านสาวไอซ์ก็ได้เคลื่อนไหวเมินดราม่าประเด็นร้อนที่กำลังมาแรง หลังเจอไอจีปริศนาป่วนหนัก อ้างว่าใช่สามีคนเดียวกัน โดยในอินสตาแกรมของสาวไอซ์ก็ปักหมุดที่ลอสแองเจลิส พร้อมเผยภาพขณะเดินช้อปปิ้งสีหน้ายิ้มแย้ม เลือกซื้อของสำหรับเตรียมดินเนอร์มื้อค่ำ โดยระบุข้อความไว้ในโพสต์ดังกล่าวด้วยว่า Grocery shopping for dinner can't wait แถมยังมีอีโมจิรูปพ่อครัวกับแม่ครัวประกอบอีกด้วย ซึ่งด้านแฟนๆ เมื่อได้เห็นสาวไอซ์อภิษฎาลงภาพที่มีรอยยิ้ม เดินซื้อของเตรียมดินเนอร์ในครั้งนี้ ก็แห่คอมเมนต์ส่งหัวใจและเป็นกำลังใจให้กันรัวๆเลยทีเดียว